ไปดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าห่วงเช่นเดียวกัน ไข้หวัดใหญ่ปีนี้ถือว่ามาแรง
โอ้โฮ อุ๊ย เรา เราคุยกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ
มาแรงแบบคาดไม่ถึงนะ
โอ้โฮ
ข้อมูลล่าสุดเนี่ย
ครับ
ปีนี้นะตั้งแต่หนึ่งมกราคมนะครับจนถึงยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับพบผู้ติดเชื้อสะสมไข้หวัดใหญ่เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นราย
โอ้โฮ
และในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต
ครับ
สิบสอง ราย
ครับ
นะครับซึ่งถือว่าอัตราสูงนะถ้าเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยอากาศค่อนข้างหนาวเย็นต่อเนื่องหลายวัน
อืม ครับ อืม
มันก็มีส่วนให้มีการแพร่กระจายเชื้อมากขึ้นนะครับสำหรับไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่งจากข้อมูลกลุ่มอายุที่พบมากที่สุดเป็นกลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงเก้า ปี
ครับ
นะครับรองลงมาเป็นกลุ่มแรกเกิดถึง สี่ ปี และกลุ่ม สิบถึงสิบสี่ ปีตามลำดับ นะครับปีนี้ถือว่ามาแรง
อืม ครับ
ก็อย่าประมาทเนาะระมัดระวังตัวเองก็การป้องกันเหมือนโควิดเลย
อืม
นะครับแบบป้องกันโควิดเลย
ครับ
และถ้ามีอาการสุ่มเสี่ยงมีไข้ปวดเนื้อปวดตัวมีน้ำมูกวันสองวันยังไม่ดีขึ้นแนะนำไปหาหมอ
อืม
หมอจะได้ตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด
ครับ
ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเป็นโรคอย่างอื่นจะได้รักษาอย่างถูกทางถ้าปล่อยไว้ลุกลาม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่าไข้เลือดออกหรือว่าโรคต่างๆเนี่ยถ้ามันลุกลามเนี่ย
ครับ
มันจะรักษายากและจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันไว้นะครับถ้าไปดูภาพรวมปีหกเจ็ดปีก่อนนะ
ครับ หกเจ็ดอา
อ่าตลอดทั้งปีเนี่ยมีผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยประมาณ หกแสนหกหมื่น คน และมีผู้เสียชีวิต
อืม
ห้าสิบเอ็ด คน
ครับ
อันนี้ปีที่แล้วนะปีนี้เนี่ยต้นปีเนี่ยก็เล่นไปแสนสามแล้ว
อืม ใช่ ยังเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งไม่กี่เดือนเอง
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังดูแลตัวเองและบุคคลในครอบครัวนะครับมันเว้นระยะห่างก็เหมือนโควิดทุกเรารู้ดีอยู่แล้ว
อืม ครับ ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกัน
การป้องกันโควิดเป็นยังไงแบบนั้นเลยและถ้ามีอาการสุ่มเสี่ยงหาหมอโดยด่วนนะครับเพื่อป้องกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับ
อืมครับ อืม